ระวังนะ แตงโมลูกใหญ่ๆมาแล้ว เฮ้อทีนี้ก็ถึงส่วนที่สนุกที่สุดแล้ว กินไงล่ะ เร็วเข้า ออกสิ หั่นไม่ออกเลยแฮะ ฉันต้องใช้อะไรที่แข็งกว่านี้ แกเสร็จฉันแน่ อย่า ไม่นะ เข้าไปสิ ได้โปรด เฮ้ออยากลองดีใช่ไหม ฉันจะใช้พลังจิตหั่นมันออกเป็นสองท่อน โอมเพียง เร็วสิ พอทีต้องใช้ของใหญ่แล้ว เธอทำอะไรน่ะ กินแตงโมไงไม่น่ายากนะ เดี๋ยวทำเอง แค่ warm up เฉยๆน่าเคนะ เฮ้ยไม่ออกแฮะ เดี๋ยวนะ พริงเกิลทำได้ ฉันต้องกินให้หมดก่อน อีกชิ้น แค่ตัดส่วนหัวออก มีดธรรมดาก็ใช้ได้ ทีนี้จับกระป๋องไว้ แล้วดันเข้าไปในผลไม้ ขยับหมุนมันเข้าไปหน่อย ได้แล้ว ว่าไงท่อนแตงโมหวาน หั่นเป็นชิ้นๆแล้ววู้ หั่นออกมาได้สวยเลยล่ะ สุภาพสตรีก่อนเลยครับ ขอบคุณจ้า โอ้รสชาติดีจริงๆฉันเก่งไหมล่ะ
เปลี่ยนหนังสือก่อน บ้าจริง คิ้วฉันไม่เป็นทรงอีกแล้ว ไม่เอาน่า ต้องจัดทรงหน่อยแล้ว ฉันมีแหนบอยู่นี่นา ไม่มีหรอ อย่าบอกนะว่าเอาไว้ที่บ้าน ก็ใช่นะสิ เดี๋ยวนะ ฉันมีเงินทอนอยู่นี่ งั้นทำแหนบด้วยตัวเองแล้วกัน มันได้ผล ขนคิ้วหลุดออกแล้ว นี่อาจไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่ก็ใช้ได้ผล ปลายเจ้าขนส่วนเกิน ดูดีขึ้นเยอะเลย มันช่วยชีวิตฉันจริงๆ ไปเข้าเรียนดีกว่า สูทพวกนี้น่าทำจัง ไงเบ็ตตี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆมาฝาก โถเธอจำวันเกิดฉันได้ด้วย ไหนดูซิ พระเจ้า เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลย สีฟ้าเป็นอะไรที่รักเลย ฉันจะใส่มันทุกวันนะ ใส่ได้พอดีเลยอะ แต่สายเสื้อในนี้เด่นเชียว ไม่มีเสื้อในที่เหมาะเลยแฮะ แต่ ถ้าเสื้อในคุณมีสายที่ถอดได้ ให้เชื่อมมันด้านหน้า จากนั้นเอามันคล้องไปด้านหลังหัว ทีนี้ก็ไม่เห็นสายเสื้อในแล้ว เสื้อนี้ดูดีสุดๆไปเลยล่ะ และยิ่งดูดีขึ้นอีกถ้าไม่เห็นสายเสื้อใน ว้าว เสื้อนี้เหมือนทำมาเพื่อเธอเลย เพราะเธอเลือกได้ดีต่างหากเบลล่า และเวทมนต์นิดหน่อย โอ้ยวันนี้วันอะไรกันเนี่ย ฉันจะถอดเสื้อนอกเก็บละ แต่ไว้ไหนล่ะ โอ้ย ไม่เอานะ อืม ดูท่าเจ้านี่ต้องอยู่ข้างนอกนะ โค้ก และยังเย็นด้วย ฝาโง่ๆนี่เกะกะจริงๆ นั่นไง เดี๋ยวก่อน นั่นล่ะสิ่งที่ฉันต้องการเลย อยากได้พื้นที่ในตู้เสื้อผ้าอีกไหม แขวนฝากระป๋องอันหนึ่งกับไม้แขวนของคุณ ตอนนี้คุณจะใช้ที่ไปแค่ครึ่งเดียว และข้าวของของคุณก็จะเรียบร้อยเป็นระเบียบ ฉันนี่สุดยอด ฉันเพิ่งได้ตั๋วหนังเรื่องใหม่มาสองใบล่ะ แต่จะเริ่มในอีกสิบนาที ไม่มีปัญหา ฉันจะรอตรงนี้ ตั้งแต่เลือกชุดที่เหมาะสมที่สุด และทำผม การเตรียมตัวต้องใช้เวลานานกว่าไม่กี่นาที จะเสร็จหรือยังเบลล่า ฉันต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แล้วนะ เพิ่งจะนาทีเดียวเองเหรอ น่าจะยังทำผมได้นะ โว้ว นั่นเพชรจริงหรือเปล่า จะเป็นยังไงนะถ้าลองสวมดู ดูสิวิบวับอะไรขนาดนี้ นี่นายเควินหรือนางสาวเควินนะ อีขนลุก ทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ มันติดแน่นเลย โอเคอย่าตระหนกไป นั่นน้ำมันหรือเปล่า น่าจะหลุดออกมานะ ถ้าคุณมีหลอดด้าย ให้เคลือบน้ำมันบนนั้น จากนั้นสอดด้ายผ่านรู เราให้สอดด้ายไว้ใต้แหวนโดยใช้ไม้จิ้มฟัน พันปลายข้างหนึ่งไว้ให้รอบนิ้วของคุณ ส่วนอีกด้านให้อยู่ใต้แหวน เราเริ่มพันด้ายดึงขึ้นไป แหวนก็จะหลุดตามมา ได้แล้ว เกือบไปแน่ โว้ ลืมผ้าขนหนูเลย เราจะไปกันได้ยัง
สาวๆ ดูเหมือนว่าอาหารกลางวันจะมาแล้วนะ และมันก็ดูน่ากินมากเลย ลุยกันเลยไหมพวกเรา อืม อร่อยจัง ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้างสักชิ้นนะ เดี๋ยวมันต้องวางนิ้วอะไรยังไงเนี่ย ดีละใช้มันแบบนี้ก็แล้วกัน อย่านะ อย่าเพิ่งหล่นนะ ไม่นะ ฉันเกลียดตะเกียบบ้าพวกเนี้ย อย่าร้องนะวิกกี้ ฉันจะสอนเทคนิคดีๆให้เองโอเค วางตะเกียบลงตรงจมูกแบบนี้ จากนั้นหมุนไปรอบๆ แล้วก็หักครึ่งลงไป ทีนี้มันก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วเห็นไหม ว้าว และฉันก็จะไม่มีทางทำมันหล่นอีกแล้ว เอาล่ะ เจ้าซูชิ จงเข้าไปในกระเพาะฉันซะดีๆ Cheers การกินมันฝรั่งทอดหน้าทีวีเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันที่สุดเลยว่าไหมรายการนี้ไม่ค่อยสนุกเลย เปลี่ยนช่องดีกว่า รีโมทหายไปไหนอะ ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ย ฉันก็ต้องลุกจากโซฟาสินะ โอ้ฉันชอบรายการเก่าๆ ภาพขาวดำแบบนี้จังเลย เสียงอะไรแปลกๆอะ อะไรน่ะ โซเฟียนี่เธอนั่งทับถุงมันฝรั่งทอดของฉันนี่ โถเอ้ยฉันเพิ่งกินไปได้ครึ่งถุงเองอะ ดูสิแตกละเอียดหมดเลย ขอโทษนะวิกกี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีถุงมันฝรั่งอยู่บนโซฟาน่ะ โหวิกกี้งอนซะแล้ว ฉันคิดว่าน่าจะทำอะไรกับมันฝรั่งถุงนี้กลับมาให้วิกกี้ได้นะ เริ่มจากใส่หัวหอมแดงกับผักชีสับ มะเขือเทศชิ้นหนาและชีส จากนั้นตอกไข่สองฟองใส่ลงไปในถุง พับปากถุงให้สนิทและเขย่าทุกอย่างให้เข้ากัน นำถุงลงไปใส่ในหม้อเล็กๆที่มีน้ำต้มอยู่ ทิ้งไว้สิบนาที แล้วนำถุงขึ้นมาโดยใช้ที่คีบ จากนั้นปล่อยให้เย็นลงสักหน่อยแล้วก็นำไปหั่นบนเขียง หลังจากหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเพื่อช่วยให้หยิบง่ายขึ้น โอ้ซอสมะเขือเทศหรอไม่เลวนี่ แล้วคุณก็คงอยากให้มันฝรั่งของคุณโดนนั่งทับจนแหลกแบบนี้อีกแน่ๆ วิกกี้มาเร็วของว่างพร้อมแล้ว ฉันมีอะไรอร่อยๆมาให้เธอรับรองว่าจะต้องทำให้เธอหายหน้าบูดแบบนั้นแน่น่าลองสักหน่อยสิ ก็น่าสนใจดีอะนะ โหนี่มันเป็นอะไรที่อร่อยสุดเท่าที่เคยกินมาเลยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนห้องครัวหรือห้องน้ำของทุกชิ้นมีที่วางแล้วทั้งนั้น ก็นะ ส่วนมากก็ของนายแหละ อืม ฉันจะเอาวางไว้ตรงไหนได้เนี่ย หืม ให้ตายฉันเหยียบจดหมายตัวเองจนได้ อี ฉันอยากมีที่วางของพวกนี้จังเลย ตายละ เกือบลืมกุญแจแน่ มันอยู่ไหนนะ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ตลอด เควิน ระวังลูกบอล โว้ ก็นะ เมื่อของวางไว้ทุกที่ ไม่แปลกเลยที่จะเป็นแบบนี้ เควิน โอ้ ดูสิ นั่นไงกุญแจ อย่างน้อยก็ได้เจออะไรดีๆบนพื้น โอเค คงต้องหาที่เก็บมาแล้วล่ะ ดูเหมือนใครบางคนปิ๊งไอเดียขึ้นมานะ มีลูกเทนนิสเก่าๆไม่ได้ใช้บ้างไหม เปลี่ยนมันเป็นที่ใส่ของสิ ใช้คัตเตอร์ตัดเป็นร่องเล็กๆข้างๆลูกบอล ความยาวประมาณไม่เกินหนึ่งนิ้ว ทำเสมือนร่องเล็กเป็นปาก แล้วติดตาขยับได้ด้านบนเพื่อให้เป็นหน้า จากนั้นเตรียมปืนกาวร้อนและยางดูด บีบกาวหยดเล็กๆลงไปบนพลาสติก แต่อย่าเยอะเกินไป ก่อนกาวแห้งติดยางดูดเอาไว้ด้านหลังของลูกเทนนิส จับไว้จนกว่าจะแห้ง โธ่ น่ารักจังเลย มาดูกันว่ามันใช้ยังไง ติดมันไว้ที่กระจกห้องน้ำ ขอบประตู หรือที่ไหนก็ได้ เฮ้ ขอบคุณที่ถือผ้าเช็ดตัวให้นะเจ้าตัวจิ๋ว อ่า ดีขึ้นเยอะ หลังจากนี้นายก็จะไม่ลืมกุญแจแล้ว แล้วจดหมายของนายล่ะ มันจะไม่ต้องเลอะสิ่งสกปรกและรอยเท้าอีกแล้ว อ๋อย เจ้าเด็กดี